สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาคลึงมดลูกกันนะคะ คุณแม่ทราบไหมคะว่าการคลึงมดลูกเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้าง การคลึงมดลูกเนี่ยจะช่วยกระตุ้นการหดรัดตัวของมดลูก เพื่อป้องกันการตกเลือดหลังผ่าตัดคลอดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคลึงมดลูกกันนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ หายอดมดลูกค่ะ โดยประมาณเนี่ยค่ะ หลังผ่าตัดคลอดอะค่ะ มดลูกจะอยู่บริเวณสะดือหรือว่าเหนือสะดือขึ้นมาเล็กน้อยอะค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ทำมือเป็นอุ้งตัวซีอย่างนี้ค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ คลึงไปในทางเดียวกันค่ะ ใช้แรงไม่มากหรือน้อยเกินไป ใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีนะคะ หรือกว่ามดลูกจะหดรัดตัวดีค่ะ สำหรับการคลึงมดลูกนี้นะคะ คุณแม่สามารถคลึงมดลูกได้ทุก2ชั่วโมง จนกว่าจะครบ 24 ชั่วโมงแรกนะคะ แค่นี้ก็จะช่วยให้คุณแม่เนี่ย ป้องกันการตกเลือดหลังผ่าตัดคลอดได้นะคะ